อ้าวปิดเพลงอ่ะ โอ้โห โอ้โหดู สายป่วนสายป่วน โอ้โห ช่างเอี่ยวแล่นแตน <laughs> โอ้ มาถึงก็เปิดเพลงเลยนะช่างเอี่ยวนะ เกินไปหัวหน้า
ว้าว
ดูแต่งตัวว่ะ
โอ้มานานวะ
มาพ่อช่างเอี่ยวเยอะ ดูยืนแอคนี่ยืนแอคนี่เสยผมหน่อยนี่เสริมหล่อเกาหัวอุ้ยงานอะไรวะ <laughs>
อยู่กัน
เกาหัวเกาหัว เอ๊ะเอาไงวะ
ไปไหนก่อนวะ
เฮ้ย
ไม่มีความติดเลยใครบ้างเนี่ย
มันติดแต่หรือเปล่าเนี่ย
นะ
โอ้ถ้าติดแต่หมดทุกคันนี้ช่างเอี่ยวรวยอยู่เนี่ย <laughs> โอ้
เอามาดิโอ้มีถังน้ำแข็งด้วยไหม เอา
เออ
มาให้ด้วย เอามาให้ด้วย
เออ
เอามาให้ด้วย เอามานี่วะ มานี่มานี่
ช่างเอี่ยวแล่นแตน
วันเนซัน
เฮ้ดู ดูดู
วันเนซัน
หมาได้เจ้า <laughs> เออ
มาพี่
เออ วายตกใจลมตัวเอง <laughs>
มานี่รถมันเยอะ
เนี่ยใครอยากแรงช่างเอี่ยวมาอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะสามารถบอกแกได้นะ เอารถคันไหนมันแรงเนาะ ฮะ
เดี๋ยวนะตู้มีของมาฝาก
มาจากไหนไม่รู้ นี่อ่ะ
โอ้ขึ้นรอเดี๋ยววันนี้วะ
เออข้ามถนนมาแบบยังมาดครับเอ๊ะโอ้มองเอ้ยกูจะลงตรงไหนเอ๊ะ โอ้ อ่ะเอาทำปากดูทำปากพี่น้อง นี่ โอ้ มาถึงก็มาปวดเลยนะเจ้านี่เนาะ
โอ้ สวัสดีครับไอ้เอียว
โอ้พี่สวัสดีครับโอ้ไม่ได้เจอหน้ากันโดนไหม
ไม่ว่าไปไหนมา
โอ้
ก็ไปมาแล้วดิเอ้ามาเร็วเลยวะ
โอ้ขอบคุณช่างเอี่ยวครับจาก ฮะ
อะไร
น้ำมาอย่างมากเลย
วงบินต่ำ โอ้ โหเก่งเพียงเลยเนี่ย
อืม
อะไร
โอ้เก่งไหมโอ้
ใช่เก่งแล้ว
ดีนะไม่ได้เป็นแถบแดงว่ะ
แพงอีกเนาะ
โอ้ถ้าเป็นแถบแดงแพงไง
ฮะ
แถบแดงแพง
ใช่ไหม
อืม
ได้
เก่ง
ริมแดง
ไหนผู้สาวล่ะ ฮะ
โอ้จีนแดงอ่ะ
ฮะ
ผู้สาวไปไหน
สาวไหน
เหรอ
นี่แหละสองคนน่ะเนาะ
วันนี้ มีทรงมีสาวเนาะ
วันนั้นน่ะ คลิปที่แซมโทรหาพี่เอี่ยวเนาะ ไอ้สำคัญ ใกล้จะจบคลิปแล้วเนาะ ว้า เฮ้ย
ไปไงน่ะ
ฆ่าได้วะ
มีทางขึ้นหรือเปล่า
เอ๊
เอาแล้วมันขึ้นอะไรทางนี้ล่ะ
ทางใหม่ทางใหม่
โอ้ แบบเป็นมดเลยอ่ะ
<laughs>
เยอะวันเนี้ย
เยอะวันนี้เยอะมาก
เฮ้ยไปขับรถไถบันเลยไหม
ขอเขาวะ แล้วให้เขาบอกว่ามันไม่แรงอยากให้พี่เอา remap
ใครบอก
<laughs> หรอ
ความ
อะไรวะ
เฮ้ยนี่รถเสียนิ่มบอก
ไหน ไม่น่าจะใช่
ฮะ
ไม่ใช่หรออืม
ใช่ไหม เนี่ย ใช่ใช่ ใช่ไหมวะ ออกร้านเขาด้วยนี่24ยังไล่ไม่ทัน
<laughs>
เอาแล้วเว้ย รอบปลายเว้ย
เหมือนว่าไปงาน
วันหนึ่ง
นึกว่าไปงานบุญน่ะ
วัน
<laughs> ดูอ่ะ
หนึ่งนี้ได้ประมาณกี่เที่ยวโอ้โห ได้20ได้ โอ้ จะเรียบเลย ต้องมองความ
นึกว่าไปงานบุญน่ะดู <laughs> รถมาเป็นแถวอะ
แตกบึ้ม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 เลยแล้ว
ไปไหนต่อนี่
เมือง
ไปเมือง ไปแล้วครับ
มาแค่นี้นะ
เดี๋ยวรถแอกเดี๋ยวก็ปิดทาง
มาเอากาแฟมาให้แล้วก็กลับนะ
โอ้กาแฟมาส่งโอ้ใจดีว่ะโอ้โหเพียวดีไหม
เออว่ะคนแบบนี้ก็มีเว้ย เอากาแฟมาให้แล้วก็กลับคืนเลย ใจมาก ผมไม่ได้เลย
ไปแล้ว วิ่งตัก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 
แค่เอากาแฟมาฝาก แล้วก็กลับคืน สามชาด้วยนะ
เดี๋ยวขอดูว่าเปิดเพลงว่าขอดูว่า
ฮะ สามชาไหมนี่
ช่างเอี่ยวแล่นแต่น
เต็ม
ไอพ่อบ้านใจกล้า
ดูเขาจะออกตัวยังไงทุกคนไปดูด้วย พี่น้อง
ลีลาได้ว่าเอากล้องถ่ายแกปุ๊บนี่แกจะยิงนี่แหละ
ใช่ไหม
อืม
จะลีลาบ่
อืม ไปแล้ว ช่างเอี่ยวครับ เอากาแฟมาฝากน้องๆก็
ขอบคุณมากๆ
ไปแล้ว สนับสนุนโดยเอี่ยวลั่นทุ่ง ไอ้หนุ่มคูโบต้า ได้กี่คลิปแล้ว
โอ้ยสองสามคลิปนี่แหละ
2-3 คลิปไม่เชื่อแล้วไปยืนอยู่นู่นได้เต็มที่ประมาณ3 4 5 คลิปไปแล้วนี่
ไม่ถึง
แซมสายอัดถั่วดำ ไปเลยช่างเหี่ยวแลนแตนไม่จอดเลยว่ะ
เออ
อู้ดังถึงนี่อ่ะ เกินไปหัวหน้า เราไม่ได้เจอกับช่างเหี่ยวค่อนข้างนานครับ ว่ากระบะเงี้ยดีอ่ะไม่ต้องกลัวสีถลอกอ่ะ
คือพ่นสีรองพื้นมามั้ง
เออ ไม่ต้องกลัวสีถลอกเนาะ
หมดแล้วอ่ะ
หมดก็หมดตัวเนาะ รถไถก็ไม่ได้หยุดได้หย่อนครับ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อ้วน โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ